เฮ้ยแก เขามองฉันด้วยอ่ะ
เขาเหมือนจะลุกมาหาเราแล้ว
เฮ้ย วิแก วิวดีมากเลยอ่ะ
อืม แต่ยังไม่เห็นผู้ชายหล่อสักคนเลยนะไม่เอาชุดว่ายน้ำมาเหรอ
ไม่ได้เอามาเสียดายอ่ะกะจะถ่ายรูปกลับไปอวดพอมแพมซะหน่อย
พอมแพมขานั้นนะอย่าไปพูดถึงเขาเลยเขาว่าชอบกักเขาเป็นสาวมั่นไงเขาเขามานะผู้ชายไม่ได้ตกถึงท้องกันหรอก
แก
อะไร อุ้ยหล่อด้วย ไอ้พ่อหนุ่มแว่นดำ
แกเขามองฉันด้วยอ่ะ นี่แหละแก แบบนี้แหละแว่นดำ ผิวเข้ม ผมทอง
อุ้ย
ทรงโจรแบบนี้เลยแกสเปคฉัน
ดูแล้วมันเร้าใจ เอาเลย พอมแพมมันไม่มามันไม่ได้กินหรอกคนเนี้ย อุ้ยอุ้ยเขาเหมือนจะลุกมาหาเราแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วแก เขาจะเดินมาหาแกแล้วเนี่ย
ทำไมแปลกๆอ่ะ อ้าว เขาตาบอดเหรอ อ้าวฉันก็คิดว่าเขามองฉัน อีบอส เอ้า อีบอส เอ้า ทำไงดีเนี่ย ลุกสิ ไปดีกว่า